สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ มืดปะเนี่ยไปเปิดไฟจะเข้ามันมืดแล้วพี่น้องให้มืดตะลึดตะตือไฟมืดแล้วมืดแล้ว ผ้ารีดเยอะแยะผ้ารีดเยอะแยะผ้ารีดเยอะแยะเออคือเป็นแนวนี้เนาะคือบังอิหยังคือมาบังทำไมมาบังอย่างนี้ <coughs> สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจว้าวได้หกล้านดวงใจแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี มาซอยแล้วบัดนี้ <coughs> โอ้เสลดพันคอแล้วเสลดพันคอกินน้ำรองเสลดลงก่อนพี่น้องคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องหกล้านดวงใจสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกเลิฟพันตาเนี่ยสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องห้าล้านดวงใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house มื้อนี้ไปทางไหนน้อเจ้าเสือบ่ใครเข้ามาบ้านมื้อนี้เจ้าเสือน้อยบ่ใครเข้ามาบ้านปานใด อืมเจ้าเสือไปทางไหนเนาะบ่ใครเข้ามาบ่ใครมากวนปานใดบ่ใครมากวน เดี๋ยวสิมาฮ้องเงาเงาบ่มากวนเลยสวัสดีค่ะหกล้านดวงใจนี่บ่เห็นเจ้าเสือมากวนแล้วเนาะมิดจีรีเลยมิดจีรีมิดจีรีมันจะได้เสียบไฟพี่น้องไฟหัวตะมาไฟเพิ่งมา
ป้าเดือน
จ๋า
ป้าเดือนดูมาอุ่นกับข้าวคุณป้าหน่อย ป้าจะกินข้าวอยู่ย่าเข้ามาอุ่นทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณติ๋มขอบ